特色小吃烤冷面，这个烤冷面呢，需要提前配置一个酸甜口味的酱。
ทุกคนเราอยากกินแบบนี้เลยค่ะ นั่นก็คือเขาเหลิ่งเมี่ยนนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเตรียมพร้อมแล้วค่ะ ก็คือวันนี้เรามาทำกันค่ะ เขาเหลิ่งเมี่ยนค่ะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมาคนนะคะ ให้เข้ากัน จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้มันหอมนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะให้มันเข้ากันมากกว่านี้นะ ก็แนะนำว่าให้ไปผัดสักหนึ่งนาทีนะคะ แต่ว่าเรารีบค่ะ หิว <laughs> ก็จะไม่ผัดนะคะ ก็จะคนๆ แล้วก็มาทำกันเลย หลังจากที่เราทำซอสเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำเขาเหลิ่งเมี่ยนกันได้แล้วนะคะ ซึ่งเราซื้อมาแล้วนะ ก็คือเป็นแผ่นแป้งนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีไข่ไก่นะคะ เพิ่งซื้อสดๆร้อนๆจากตลาดข้างๆค่ะ แล้วก็มีไส้กรอกนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะคะว่าเราจะใส่อะไรเนาะ แต่ว่าด้วยความที่เราไม่ค่อยอยากทานผักเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็เลยไม่ได้ซื้อผักมานะ มา มาทำกัน เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติผ่านไหมนะคะ เมื่อกี้ลืมนิดนึงทุกคน เนื่องจากว่าเขาบอกว่าถ้าอยากให้เส้นนิ่มนะคะ ก็คือจะต้องใส่น้ำเพิ่มนิดนึงนะ แต่ว่าเมื่อกี้เราลืมนะ เดี๋ยวมาลองดูว่ารสชาติโอเคไหมนะ อืม อร่อยมากเลย ทุกคนผ่าน อืม รสชาติเข้มข้นมาก ดีดีมาก ทุกคนหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เด็ดมากเลยอ่ะ ทุกคนอร่อยมากเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ทานเผ็ดแบบเราเชิญนะคะ แนะนำว่าใส่ซอสพริกกระเทียมเนี่ยน้อยลงมานิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครชอบเผ็ดเนี่ย เด็ดมากทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ สำหรับใครที่อยากจะลองนะคะ ก็สามารถไปแวะช็อปในร้านเราซื้อได้นะคะ ก็มีใน Shopee Lazada นะคะ ทุกๆอย่างในนี้ก็มีในร้านหมดนะ ยกเว้นซอสมะเขือเทศนะคะ อันนี้มีที่ไทยอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เอาเข้ามานะคะ แต่เด็ดมากคือดูใน TikTok แล้วแบบอดใจไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องเอาเข้ามาค่ะ สุดยอดไปทำกันนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ